มีมีมีเหมือนกันคือในแอปก็คือสมมติว่าเราไปเสียจังหวัดอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าศูนย์มีที่ไหนบ้างเราก็เลือกที่เราอยู่ค่ะ เลือกเขตที่เราอยู่ก็คือจะใส่นะคะ ขึ้นชื่อศูนย์แล้วก็มี เราขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นให้เราว่าต้อง ศูนย์ ศูนย์บริการหรือว่าคุยกับศูนย์บริการ
ดอกนะครับ นะครับ ผมขออนุญาตไปแนะนำตัวรถกับพี่ผู้ชายนะครับ ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตัวรถแป๊บหนึ่งนะครับ เนาะสมุดรับประกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ผมเก็บสมุดรับประกันนะครับไว้ในรถพอดีเดี๋ยวต้องยกหัวนิดนึงอันนี้คือสมุดรับประกัน นะครับเก็บไว้ให้ในนี้ละ นะครับ โอเค นะครับหลักๆที่เราต้องทำการตรวจเช็คประจำก็เดี๋ยวผมมายกหัวให้ดีกว่า นะครับอย่างนี้นะครับ ก็หลัก วิธียกหัว หนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้อ่า คลิปมาฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ดีกว่ากล้องพี่อยู่ตรงนี้ นะครับอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ปุ๊บยกไปละ แบบนี้นะครับ อ่า ก็ตรวจสอบเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับระบบน้ำระบบอะไรก็เปิดดูบ้างนะครับแล้วก็รถเรารับประกันอยู่แล้วนะครับถ้ายังไงก็มาเข้าศูนย์บริการที่นี่ได้นะครับ เรายกหัวก็ประมาณนี้ครับหัวท่อของระบบนะครับ เครื่องนะครับ ระวังนะครับ นะครับเวลาปิดขออนุญาตปิดแป๊บหนึ่งนะครับเวลาปิดก็ดึงตรงนี้ ปึ๊บ ครับ ดึงมาปุ๊บ นะครับแล้วก็ล็อก ก็เสร็จแล้วนะครับทำการล็อกก็เสร็จแล้ว นะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวมาที่ตัวรถเลยครับ นี่เลยครับ ป้ายแดงผมติดให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าครับ ครับก็ระบบรถก็วันนี้พวงมาลัยก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ แบบนี้นะครับ พี่ลองขึ้นข้างบนเลยครับ ขึ้นมาลองขึ้นเลยครับ อ่านะครับเสื้อรถ ผมมีเสื้อให้สองตัวนะครับ อ่าลองปรับตามที่ที่พี่ถนัดนะครับลองบิดกุญแจดูครับ สตาร์ทก็ได้ครับ นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นพวกทิศทางของลมนะครับความแรงลมนะครับแอร์ เอ ซี เนาะ นะครับสวิตช์ไฟฉุกเฉิน
เอ ซี ก็คือ
คอมพิวเตอร์คอมเพรสเซอร์ทำงาน
เราจะเปิดคอมหรือไม่เอาเปิดอ่า
อ่าใช่ครับเปิดได้นะครับอันนี้จะเป็นหนังสือคุมป้ายแดงให้นะครับเกียร์นะครับมีเกียร์เดินหน้าหก speed เกียร์ถอยหลังแบบนี้อันนี้พี่ขับรถอยู่แล้วน่าจะเข้าใจ
ครับ
นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ส่วนของเครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านหลังนี้ ปุ๊บ นี่อยู่ครบนะครับ
อืม
เครื่องมือแม่แรงอยู่นี้ครบเลย
เออหมุนหมดเลย
อุปกรณ์ประจำรถนะครับแม่แรงอยู่นี่ครบนะครับฝั่งนี้จะเป็นที่เติม
น้ำยาปัด
น้ำยานะครับฝั่งนู้นจะเป็นน้ำมันเบรกอันนั้นไม่ไม่ควรไปเติม
อืม
นะครับก็เปิดไฟเขียว นะครับ ปัดฝน ครับ อ่านี่ครับ อันนี้
โอเค
โอเคเหมือนคันเก่าไหมครับคล้ายๆ
ใช่
ครับอันนี้ก็เป็นที่จุดบุหรี่
ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับ
ก็ไม่ไม่ไม่
น้ำมันยังยังวิ่งได้อยู่นะครับเดี๋ยวก็ยังไงก็ออก
เออน้ำมันเนี่ยรองรับตัวไหนบ้าง
ก็บี
บีสิบได้
สิบ ได้ได้ครับ
แต่ บี ยี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เออไม่แนะนำมันใช้ไม่ไม่แนะนำดีกว่า
ไม่แนะนำโอเค
นะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมันตัน มันต้องเปลี่ยนกรอง
ใช่
มากขึ้น โอเค
รองรับ บี สิบได้โอเคแล้ว
บี สิบก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวให้ทางผมช่างแนะนำอีกที พี่วัดน้ำมันสามารถ บี สิบ
บี สิบ บี ยี่สิบ ก็รองรับครับ แต่แนะนำแค่
อ่า
บี สิบ
บี สิบ อ่า อย่างที่บอกครับแนะนำแค่ตัว บี สิบ ดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวพี่ไหว้แม่ย่านางได้เลย ยาวนะ อ๋อหรือว่าที่รถ หรือต้องรอพี่ผู้หญิงไหม <laughs> คลิปทำเป็นคลิปนาทีเดียวพอละ
เอาเหรอ หนูยาวเลยพี่
นาทีเออเวลาแกส่งไลน์ไม่ได้ทีละนาทีทีละนาที
อ๋อ
พี่ตั้งกล้องมุมนู้นไว้ตัวหนึ่ง <laughs> หลายมุม เดี๋ยวอีกดอกหนึ่งไว้หน้ารถก็ได้ครับ อ่าผมพันให้ นี่เนาะนี่ก็ได้เนาะ โอเค สักครู่นะครับ ระวังรถนะครับ รถนะครับรถนะครับโอเคเดี๋ยวฝากนะครับผมปุ้ยนะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับมีปัญหาเรื่องการใช้รถก็โทรหาผมได้ตรง
ค่ะ
นะครับเป็นทั้งเซลล์ด้วยผู้จัดการด้วยนะครับก็ถ้ามีใครสนใจรถใหญ่ก็สามารถเข้ามาสอบถามเป็นโปรโมชั่นผมได้โอเคอ่าเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ คลิปถ่ายรูปหน่อย อย่างนี้เลยครับ
ตรงไหนดีคะ
อ่ามุมนี้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมองกล้องมุมนี้ อ่าสุดรอมาอ่ารับกุญแจผมหน่อย
เปิดตรงนั้น
แล้วมองกล้องมุมนู้นนะครับอ่า
เขาเรียกมาเยอะเลย กดไลค์หน่อยป๊อปกดไลค์เป็นไหม
โอเคครับเรียบร้อยครับเดินทางกับปลอดภัยครับเดี๋ยวไปเอาไปวัด คันนี้ก่อนใช่ไหมครับตัวถัง
ได้ครับ
โอเค
ค่ะไม่ไปเอาเอกสาร
อันนี้จะ อ่าโอเคครับ
อ่ะก็ขึ้นรถลูก
ป๊อปเอาขนมดิ
เอาขนมไปด้วยเอาไปเยอะๆเลย
ขนมป๊อปที่ไหนอ่ะ
<laughs>
มาเร็วมาขนขนมแล้ว เออเอกสารยังไม่ได้ออก
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับรถบรรทุกนะฮะก็สามารถเข้ามาสอบถามเฮมเบโปรโมชั่นได้นะครับ นะครับตอนนี้เราก็มารีวิวส่งมอบรถนะครับกับเจ้าตัว Isuzu เอ็ม เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงครับ
เออลืมถามไปเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องธรรมดาหรือเทอร์โบ
ตัวเครื่อง
ความเร็วเทอร์โบสามพัน
เป็นตัวยูโรสามนะครับเป็น common rail เครื่อง สามจุดศูนย์ รหัสเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง
เนี่ยถ้าโทรไปช้าอาทิตย์เดียวน่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ขาย <laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ขาย ผมกำลังจะวางโฟโฟตอน
อ๋อ
ไปดูแล้วกำลังจะวางโฟตอนแล้ว
บอกตอนอ๋อ
แต่โฟตอนเขาสั้นกว่าเราห้าเซน
ครับ อ๋อครับแล้วราคาเป็นไงบ้างครับ
โอ้ราคาน้ำลายหกเลย
<laughs>
ราคาหกสิบห้า
อ๋อหกห้าเอง แต่ว่าของผมก็ยังมีเรื่องของศูนย์บริการมีศูนย์บริการที่เยอะแล้วก็เรื่องของฟรีน้ำมันด้วยนะครับมันก็เป็นตัวสวิตเพิ่มให้แต่ตัวนี้คุ้มค่า
อ่าอ่า อ่าอ่า เออ แล้วไอ้ service เห็นเห็นว่าของเหลวเท่าไหร่นะโฟ
อ่ะ
สิบครั้งครับ
สิบครั้งเปลี่ยนถ่ายให้ฟรีสิบครั้งนะครับ
เข้าศูนย์ทุกหกเดือนหรือหมื่นโลเอ้ยสองหมื่นโลอันไหนถึงก่อนเข้าอันนั้น
อืม ครับ
อ๋อหกเดือนสองหมื่นใช่ไหม
หกเดือนสองหมื่นถ้ารถไม่ถึงสองหมื่นให้เข้าหกเดือนเลย
อืม แล้วทางทางศูนย์บริการก็จะเปลี่ยนของเหลวให้ฟรีนะครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องของน้ำมันอืมแต่ก็มาเข้าที่นี่แหละเดี๋ยว
เข้าได้ทุกที่
ก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้ใกล้ๆนี้เลย
ดูดูเลยฮะอยู่ใกล้
โอเค
ๆครับก็เดี๋ยวเอารถไปที่ลำมาลายโอเคได้ครับ
ใช่ อะไรครึ่งทาง อ๋อรถคันนี้ใครล้างของพ่อแล้วต้องล้าง ลูกจะล้างช่วยไหมล่ะ
โอเคมา
โอเคเรียบร้อยขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขับเป็นแล้วใช่ไหม
ได้โอ้ขับง่ายครับเหมือนรถปิกอัพเลยขับง่ายไม่เป็นไร
ขึ้นฝั่งนี้ลูก
ขับง่ายมากรถอีซูซุ
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะครับพี่สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สวัสดีนะครับหนุ่มน้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งตรงกลางไป เดี๋ยวกลับมาเอารถกลับ
ได้ครับได้ครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่น นะครับกับ ช่องทางเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ จุดทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ด้านล่างนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้รถบรรทุกนะครับก็สามารถเข้าสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่านะครับเราก็มาส่งมอบพร้อมๆกันนะครับกับเจ้าตัว Isuzu NMR หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับ ช่วงความยาวสี่เมตรสามนะฮะ ต่อตู้ก็ดีนะครับทำแทงน้ำก็ดีนะครับในตัวรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักบรรทุกหกตันห้านะครับโอเค ขอบคุณครับ คลิปส่งคลิปให้พี่ด้วย นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับฝากกดแชร์นะครับฝากกด Subscribe ครับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับวันนี้ผมปุ้ยโสคงต้องลาเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่สวัสดีครับ